ดีเจเพชรจ้าทนไม่ไหวจวกยับสื่อไร้จรรยาบรรณโดนปั่นข่าวในเชิงลบหลังเจ้าตัวประกาศขอเลื่อนพบเจ้าหน้าที่ปมเอี่ยว Forex-3D สืบเนื่องจากกรณีที่มีรายงานว่า DSI กรมสอบสวนคดีพิเศษได้ออกหมายเรียกพยานคดีฟอกเงิน Forex-3D และพบว่ามีสองดาราชื่อดังมีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงในคดีดังกล่าวซึ่งก็คือฟิล์มรัฐภูมิ โตคงทรัพย์และดีเจเพชรจ้าวิเชียรกุศลมโนชัยโดยนัดหมายให้เข้ามาสอบปากคำในวันที่ 8 สิงหาคม และวันที่ 17 สิงหาคม 2566 ไม่นานทั้งคู่ต่างออกมายืนยันว่า ตนไม่ได้เกี่ยวข้องในคดีดังกล่าวและเตรียมหอบหลักฐานเข้าพบ DSI เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ซึ่งทางด้านดีเจเพชรจ้าก็ได้ขอเลื่อนเข้าพบ DSI จากวันที่ 17 สิงหาคม 2566 เป็นวันที่ 18 สิงหาคม 2566 เนื่องจากเจ้าตัวติดงาน ดีเจเพชรจ้าจวกยับสื่อไร้จรรยาบรรณล่าสุดดีเจเพชรจ้าได้ออกมาโพสต์ภาพข้อความของเพจสื่อเพจหนึ่ง ที่เคยออกมาโพสต์ข่าวเกี่ยวกับประเด็นเลื่อนนัด DSI ว่าดีเจเพชรจ้าขอเลื่อนหมายเรียก DSI เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Forex 3D เลื่อนทำไม โดยเจ้าตัวได้ระแคปชั่นสุดเดือดว่านี่คือตัวอย่างของเพจที่ไร้จรรยาบรรณรู้ทั้งรู้ว่าผมเลื่อนจาก 17 เป็นวันที่ 18 ทำไมไม่แจ้งจะมาลงคอนเทนต์ปั่นให้คนสงสัยเพื่อยอดไลค์ทำไม อีกทั้งยังได้เขียนข้อความอีกว่าจรรยาบรรณของคุณอยู่ตรงไหนตั้งใจปั่นข่าวเชิงลบเพื่อยอดไลค์ ของตัวเองแล้วทำให้คนอื่นดูน่าสงสัยเพื่อผมแจ้งแล้วว่าวันที่ 17 สิงหาคมผมมีงานจ้างขอขยับเป็น 18 เลื่อนแค่1วันถ้าผมรู้ว่ามีพวกไร้จรรยาบรรณแบบนี้ ผมจะเลื่อนเป็นเร็วขึ้นผิดหวังครับไร้จรรยาบรรณ